สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้เกษตรสุดใจก็สิมารีวิวสวนอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ตาม FC เพิ่นขอมาว่า คือบ่ถ่ายอันริมๆหรือว่าข้างๆให้สวนให้เบิ่งแหน่คือถ่ายตั้งแต่กลางสวนแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายรีวิว ระหว่างขอบสวนให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันเด้อพี่น้องแบบ สวนกะ มีหลายอันหลายอย่างแหละพี่น้องตามที่เกษตรสุดใจได้ลงถ่ายลงไปหลายๆคลิปแล้ว แต่ว่า FC เพิ่นขอมาว่าถ่ายทางนอกให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ก็เลยมาจัดให้เด้พี่น้องมื้อนี้จัดให้ นี่ล่ะพี่น้องตามรูปแบบ ทางขอบสวน หรือว่าทางข้างรั้ว ที่เกษตรสุดใจได้ ปลูกไว้ก็มีหลายอันหลายอย่างเลยครับมีกล้วยมีบักลิ้นฟ้ามีผักส้มโอ มีผักขาผักชะอมมีแค่ ก็มีผักหวานแซมไปนำพี่น้องผักหวานก็บ่หลายต้นดอก ที่เกษตรสุดใจปลูกไว้ที่มัน กะ ยั่งแหน่บ่ตาย ขอบสวนนี่ก็ ด้านข้างๆทางนี้ก็เป็นมีกล้วย มีผักชะอมมีบักลิ้นฟ้าแล้วก็มีอ้อย อ้อย คั้นน้ำ อ้อยสุพรรณบุรี50พี่น้อง อันนี้ก็ด้านทางทิศเหนือพี่น้องด้านนี้มันด้านทิศเหนือ ทิศเหนือของสวน ด้านทิศเหนือของสวน ส่วนด้านทางนี้ก็เป็น ทางด้านทิศตะวันออกพี่น้องด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกนี่ก็มี ริมรั้วนี่ก็มีผักขา มีอ้อย ส่วนเคิงๆก็เป็นกล้วย เป็นต้นบักทุเรียนนะพี่น้อง ด้านเคิง ส่วนด้านนี้ก็เป็นมีผักขา ผักขานี่ก็เลยปาดซุมือพี่น้องปาดซุมือ มี อ้อย ปลูกแซมไปแล้วพี่น้อง มีสับปะรดก็มีพี่น้องสับปะรดก็มี โอ้กล้อง เกษตรสุดใจกับบ่เที่ยง ก็ตามนี่แหละพี่น้องตามนี่แหละ ขอบริมรั้วกะทาง ด้านทิศตะวันออก ก็มีผักขาเป็นส่วนหลาย ลิ้นฟ้า มีหน่อยนะบักเขียบบ้านเฮาพี่น้อง มีหลายต้นอยู่ ส่วนด้านทางนี้ก็เป็นด้านทิศใต้ ทางนี้ก็เป็นด้านทิศใต้พี่น้อง ด้านทิศใต้นี่ก็มีกล้วย มีผักชะอม มีผักลำ มีลิ้นฟ้า นี่แหละส่วนมากพี่น้อง ก็มีกล้วย กล้วยทางนี้นี่รุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นปลูกก่อนหมู่พี่น้อง เดี๋ยวสุดใจก็สิโละออกแล้วด้านนี้ เพราะว่ามันเป็นกล้วย กล้วยพันธุ์เก่าที่เอามาปลูกเป็นรุ่นแรกพี่น้อง เป็นรุ่นแรก ด้านนี้เป็นรุ่นแรก รู้สึกว่าต้นมันก็สิโทรมๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นต้นเก่า ปลูกแต่ก่อนหมู่พี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นด้านทิศใต้ ส่วนกล้วยก็มีเครือหลายพี่น้อง กล้วยหลาย จั่งมื้อนี้ก็สุดใจก็ได้ปาดไปแล้ว ตัดไปก็หลายเครืออยู่พี่น้อง ตัดไปบ่มไว้ สิส่งแม่ค้าเขาเจ้า ด้านข้างทางนี้ก็รู้สึกว่าต้นกล้วยก็เป็นต้นแก่จักหน่อยพี่น้อง เป็นรุ่นเก่า รุ่นปลูกก่อนหมู่ก็ว่าได้พี่น้อง นี่ก็เป็นผักคะน้าอิสราเอล ที่เกษตรที่ปลูกไว้ถ้าให้ปลาพี่น้อง เอาไว้ให้ปลา ก็เป็นริมรั้วที่กินได้แหล้วพี่น้อง คันผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ด ก็เอาตัวอย่างของเกษตรสุดใจนี่ไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาหาพืชหาผักที่ปลูกที่มันกินได้ โซนนี้ก็มีต้นกล้วย มีกล้วยคือกันพี่น้อง แถวๆนี้ก็เป็นกล้วยปลูกใหม่อยู่พี่น้อง ก็ได้ผลผลิตแล้วพี่น้อง ได้ผลผลิตแล้ว โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงกบพี่น้อง มีบ่อปลา บ่อกบ บ่อหอย เป็ดสุดใจนี่ก็ได้กินไข่แล้วพี่น้อง ไข่แล้ว เริ่มจะไข่แล้ว เป็นเป็ดแม่สาว เริ่มไข่แล้ว โซนทางนี้ก็เป็นโซนทางทิศตะวันตกพี่น้อง ส่วนบ่อทางนี้ก็เป็นทิศตะวันตก ส่วนคูทางนี้ก็สุดใจก็ได้เริ่มเอากล้วยมาปลูก มีกล้วย มีบักหุ่ง มีพริก มีบักม่วง ส่วนโซนทางในก็เป็นข่า เป็นตะไคร้ นี่แหละครับ นี่ครับเป็นปลูกผสมผสานกันไป มีหลายอันหลายอย่างแหละพี่น้อง เกษตรของเฮา เฮ็ดไปเลยพี่น้อง เฮ็ดไปเลย ได้ว่าเฮาปลูกกินได้เนี่ย เฮาปลูกไปโลด อันหนึ่งบ่ได้ผลง่าย ส่วนกล้วยนี่มันก็เป็นระยะยาว เฮาก็เอาบักพริกบักหุ่งมาใส่ ก่อนกล้วยสิใหญ่ เฮาก็ได้เก็บบักพริก ได้เก็บบักหุ่ง เก็บมะละกอ ส่วนทางนี้ก็เป็นคูแท คูแท คูแทที่เกรดขึ้นมาเป็นสีใหญ่จักหน่อยพี่น้อง เป็นสีใหญ่จักหน่อย ก็มีหลายอันหลายอย่าง มีมะยมชิด มีสละ ลิ้นฟ้า ชะอม ทุเรียน มีบักนาวพี่น้อง บักนาว ทุเรียน ทุเรียนก็สวยกำลังงามพี่น้อง กำลังงาม ก็รู้สึกว่าก็งามเติบอยู่ นี่ก็บักนาวไร้เม็ดพี่น้อง นาวไร้เม็ด นี่ก็ทุเรียน ทุเรียนก็มีต้นงามต้นบ่งามล่ะพี่น้อง ผสมผสานกันไป จั่งต้นนี้ก็รู้สึกว่าก็ไคอยู่ กำลังแตกยอด สวย อันนี้ก็บัก อันนี้ฮุ่งเตี้ย บักฮุ่งเตี้ยที่สุดใจได้สั่งมาปลูกไว้ แล้วมันสิเตี้ยส่ำใด ก็รู้สึกว่ามันเตี้ยอยู่พี่น้อง โซนทางนี้ก็เป็นโซนโพนทางเทิงพี่น้อง โพนทางทิศตะวันตก โพนทิศตะวันตก คู่นี่ก็มีฮุ่งมะละกอ ส่วนเทิงนี่ก็ข้างๆ ทางทิศตะวันออกของโพนทางทิศตะวันตก ก็มีกล้วย ที่สุดใจได้ลงคลิปไปแล้ว ถ่ายแต่ทางใน อันนี้เป็นด้านทางทิศตะวันออกของโพน มีกล้วย มีผักงาหญ้าหลายอันหลายอย่างแหละพี่น้อง นี่ก็เป็นผักพลูคาว หรือเขาเอิ้นผักคาวตอง สุดใจสิได้ส่งสั่งมาปลูก แต่บ่ทันได้ขยายพี่น้อง บ่ทันได้ขยาย สิขยายออกเรื่อยๆ อยู่ ช่วงนี้มันก็บ่ทันได้มีหม่องยาย นี่ป่านี่ก็แถวๆ นี่ก็เป็นกล้วยพี่น้อง เป็นกล้วย เป็นโซนกล้วย พาเข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่แหละ โดยรวมมันก็ข้างในก็เป็นโซนนี้ ส่วนข้างทางนั้นก็มีผักชะอม ผักขา ผัก มีไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยง มีอย่างละกอพี่น้อง พอได้กินพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กิน ส่วนทางนี้ก็ ส่วนนั้นนี่ก็สุดใจกำลังปลูก กำลังลงผักชีลาวและผักชีจีนพี่น้อง ลงมื้อวานนี่ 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 รอบข้างก็มีพริก มีบักแข้ง พริกกำลังงามพี่น้อง พริกกำลังงาม อ่ะ จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่ โดยรวมแล้วก็ส่ำนี้แหละ เพราะว่าเกษตรสุดใจก็หญ้าก็บ่ทันได้เอาออกแล้วอยู่พี่น้อง ก็จักว่าหญ้าอีหยังดอก สงกรานต์นี่ก็บ่ม่วนดอกพี่น้องเออ เอา จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นำแหน่ สู่ผู้สู่คน ปีใหม่ไทยนี่ก็ขอให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาหากินกะค้าขายกะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสุดใจกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ